นายกรัฐมนตรีของไทยเรียกได้ว่าโกอินเตอร์ไม่แพ้ใครครับ เพราะว่าล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินก็ได้พบปะกับนายวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียที่กรุงปักกิ่งของจีนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยพบปะครั้งนี้มีการพูดคุยกันหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งนั้นก็คือการเพิ่มความร่วมมือในด้านต่างๆระหว่างไทยและรัสเซีย ทางด้านการค้าวัฒนธรรมและก็การท่องเที่ยว ประเด็นนี้น่าสนใจอย่างมาก แต่ ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ชาวเน็ตโดยเฉพาะต่างประเทศโฟกัสไม่น้อยไปกว่ากันนั่นก็คือถุงเท้าของนายเศรษฐาที่สีสันโดดเด่นสะดุดตาออกมาท่ามกลางสูทสีกรมท่าและก็รองเท้าสีดำจนหลายคนอดใจไม่ไหวและก็โพสต์ถึงเรื่องนี้ในโซเชียลมีเดียชาวเน็ตคนหนึ่งบอกว่านายปูตินเจอกับนายกไทยแต่ถุงเท้าสีชมพู มันแบบ จุดๆๆส่วนชาวเน็ตอีกคนหนึ่งที่เชื่อได้ว่ามาจากบังคลาเทศโพสต์ว่าชาวเน็ตก็เอะใจอยู่นะ ว่าเวลาผู้นำเจอกันตอนที่ใส่สูทเขาใส่สีชมพูกันบ่อยไหม แล้วก็บอกอีกว่าสีชมพูเป็นสีประจำวันอังคารในประเทศไทย ซึ่งตรงกับวันที่ผู้นำทั้งสองคนพบปะกัน ชาวเน็ตอีกคนบอกว่าในกลุ่มแชทแอปพลิเคชัน Telegram ที่รัสเซียมีการพูดกันถึงหลายๆข่าว หนึ่งในนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีเศรษฐาของไทยไปเจรจากับปูตินโดยใส่ถุงเท้าสีชมพู ไม่แน่ว่าสีชมพูอาจจะสร้างบรรยากาศที่สดใสแบบใหม่ระหว่างการพูดคุยของผู้นำทั้งสองก็ได้ เมื่อนายเศรษฐาเอ่ยปากชวนนายปูตินมาเยือนประเทศไทยนายปูตินก็ตอบรับเรื่องนี้ด้วย